มินนี่ปะ
เออบราวนี่ไม่ใช่บินนี่ สบายจริงๆเลยนะ กินข้าวอิ่มแล้ว นอนสบายใจอารมณ์ น้อง หางกระดิกกระดิกกระดิกเลยนะ น้อง
สบาย
สบายจริงๆเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็มานอนแผ่
ให้น้องเค้กด้วยให้น้องเค้กกับน้องตองด้วย
ไม่โฟกัสที่บราวนี่ น้อง น้องมันจะสบายเกินเหตุไปไหมเนี่ย น้องดำไปหมดแล้วนะ คือว่าไม่รู้ตรงไหน ตรงนี้ปากนะคะเนี่ย ปากตรงนี้นะคะ นี่จมูกน้อยๆเนี่ย เป็นไง สบายใจไหมน้อง หางกระดิกกระดิกกระดิก กัดดีไหม กัดน้องไหม กัดน้องหน่อยไหม กัดขาตรงนี้เอาไหม กัดตรงนี้ไหม ตรงเนี้ย กัดขาตรงเนี้ยเอาไหม